ไอ้แม่รถพอร์ตเว้ยเดี๋ยวกูไปซื้อรถพอร์ตดีกว่าวะเฮียแม่งสุดว่ะ เฮียแม่งแบบไปเบิกเงินสองล้านก่อนเพื่อนๆอย่ามาดาวแม่งเลยพอร์ตคันนี้นะแม่เดี๋ยวกูจะใส่กางเกงในตัวเดียวมาที่ร้านมันดูว่ามันจะขายให้กูไหมจะดาวให้กูดาวไหมเฮียสุดว่ะเดี๋ยวกูจะไปถามดูดิว่าคันนี้แม่งขายกูกี่บาทไอ้สัตว์เย็ดเข้
เอ็กลูปอร์เช่ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถว่ะเย็ดเข้เฮ้ยเห็นรถว่ะเย็ดเข้ ไอ้แม่รถพอร์ตเว้ยเดี๋ยวกูไปซื้อรถพอร์ตดีกว่าวะเหี้ยแม่งสุดว่ะ เหี้ยแม่งแบบ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูไปไปธนาคารก่อนเดี๋ยวกูไปเบิกเงินสองล้านก่อนเพื่อนๆอย่ามาดาวแม่งเลยพอร์ตคันนี้นะแม่เดี๋ยวกูจะใส่กางเกงในตัวเดียวมาที่ร้านมันดูว่ามันจะขายให้กูไหมจะดาวให้กูดาวไหมมึงดูนะร้านเนี่ยร้านเหี้ยอะไรเนี่ย ที เอ็น พี เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งสวยๆหลายคันเลยว่ะเหี้ยสุดว่ะ เดี๋ยวกูจะไปถามดูดิว่าคันนี้แม่งขายกูกี่บาทไอ้สัตว์เย็ดเข้
เอ็กลูปอร์เช่ด้วย
เดี๋ยวกูใส่กางเกงในตัวเดียวนะเพื่อนๆอย่าดูนะมันจะขายดาวกูเปล่า
เฮ้ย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 บ่อน้ำเขาบ่อน้ำเขา
อ้าวใช่เหรอโอ้โหโทษทีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาบ่อน้ำเขาไปเลยอย่าไปเบิกเงินเลยเพื่อน let's go โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ผมไปดูรถพอร์ตที่ยืนตรงหน้ากระจกเมื่อกี้ละกูเซียนไงคนมันจะรวยเนาะเดี๋ยวกูเบิกเงินเนี่ยธนาคารเนี่ยสักสองล้านเดี๋ยวไปไปดาวแม่งเลยเดี๋ยวดูได้คนมันจะรวยเดี๋ยวกูไปอย่างธรรมดาไม่พอนะเดี๋ยวกูใส่กางเกงในตัวเดียวเข้าไปใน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 ร้านที่อะไรสักอย่างร้านนั่นอ่ะเดี๋ยวจัดเต็มระบบเลยเดี๋ยวเข้ามาธนาคารกสิกรนำเงินจากข้างในออกมาสองล้านเนาะข้างในทางธนาคารก็ไม่ให้ถ่ายนะมันเป็นเขาบอกไม่ดีไม่ได้ก็เลยถ่ายได้แค่นี้โอเคเนี่ยแต่งตัวธรรมชาติสไตล์บันว่างๆเดี๋ยวไปถอนเงินก่อนเพื่อนๆแค่นี้อ่ะ let's go โอเคนะเพื่อนๆผมก็ได้เงินมาหนึ่งเออสองล้านบาทนะครับไปเบิกมาจากธนาคารเงินจริงๆนะเพื่อนๆอุ้ยเงินตกอุ้ยขอโทษครับดีใจไงจะไปซื้อพอร์เช่ไงเพื่อนๆเงินตก let's go อย่าไปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปเอาเลยพอร์ตดาวแม่งเลยเนี่ยนี่นี่หนึ่งล้านนะเพื่อนๆนี่อีกล้านหนึ่งอุ้ยอุ้ยเงินตกอุ้ยอุ้ยเงินตกอ่ะเงินตกอ่ะทุกคนเราได้เงินมาสองล้านเอาไปเบิกอ่ะจะไปซื้อจะไปดาวพอร์ตอ่ะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยเต็นท์รถเราไปอย่างแบบไม่ธรรมดานะครับดูดิมันจะขายให้กูไหมมันจะให้กูดาวไหมเดี๋ยวไปเจอกัน let's go เพื่อนๆ กูไปเบิกเงินเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวกูเข้าแบบไปทำแบบธรรมดามันไม่ได้ต้องแบบพิเศษหน่อยเดี๋ยวจัดไปเต็มระบบ ว่างๆครับคุณว่างของเรานะสร้างความบันเทิงสนุกสนานนะครับอย่าดราม่านะไอ้สัตว์ดราม่าก็เรื่องของพวกมึงนะครับ สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆนะวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้หอบเงินสองล้านจะมาดาวพอร์ตดีกว่าสไตล์แบบวันว่างๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ที่ที่ดูรถเหรอครับ มันมาดูรถใช่ไหมครับ อ๋อ
ก็เห็นว่าแต่งตัวแบบดูดีมีสูทร้านก็เลยบอกว่าอยากจะรู้ว่าร้านเนี่ยแต่งตัวดูดีมีสูท มันรักอยู่แล้วก็อยากจะแต่งตัวอย่างเงี้ยครับสไตล์ผมคิดว่าคุณรู้หรือเปล่าไอ้คุณจะขายผมหรือเปล่าผมอยากได้แล้ว
เออโอเคครับแล้วแล้วแล้วถ่ายวิดีโอไหมครับ
ผมก็ถ่ายไปเฉยๆครับอยากถ่ายครับตอนว่างๆของผมไง
วันว่างๆผมไลฟ์ผมไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่ครับ
อ้าวแล้วคุณทำอะไรอ๋อ เฮ้ยน้องตรงเนี้ย
ครับครับครับ
ไอ้คันเนี้ยปีปีอะไรครับ
อันนี้รถใหม่เลยครับพี่
ป้ายแดงเลยป่ะ
ไม่เลยครับไม่เลย
ราราคาราคาราคา
ล้านเก้า
ล้านเก้าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ผมอยากจะนี้ คือพูดง่ายเอาง่ายๆผมมีเงินอ่ะผมจะมาซื้ออ่ะคือคุณอย่าดูถูกผมดีกว่า
ดาวเท่าไหร่ ผมผมไม่ได้ดูถูกพี่ผมไม่ได้ดูถูกพี่เลย
อ่า ผมอยากจะมาซื้อผมแต่ผมแต่งตัวอย่างนี้ผมอยากจะมาทดสอบดูว่าเอ้ยร้านคุณขายผมไหมผมอยากจะซื้อ
ไม่ผมผมไม่ได้ดูถูกพี่ผมไม่พูดสักคำเลยผมแค่ตกใจไม่เคยเห็นคนใส่กางเกงในตัวเดียวเดินมาซื้อรถ
ก็สไตล์ผมไงผมอยากรู้เลยผมก็แต่งสูทกับคนอื่นก็ได้เยอะแยะผมอยากแต่งแต่ผมอยากจะแต่งสไตล์ผมไงอยากจะมาซื้อไงนี่ผมก็มาแลกกับคุณก็ได้เพราะแต่ผมมีรถอยู่
พี่มีรถอะไรพี่
ก็มีรถเดี๋ยวผมเอามาให้คุณดูผมมีรถแล้วนะเงินผมมีผมบอกได้เลย
เอาได้ครับเดี๋ยวเอาพี่ดูคันนี้นะเดี๋ยวผมหยิบกุญแจให้
เออมึงเจอกูไอ้เด็ดเท่
ไม่รู้ว่า
พี่เอากุญแจมาให้คุณแล้วจะเปิดไงพี่เอากุญแจมาให้ผมแล้วผมจะเปิดไงเนี่ย เปิดเปิดให้ผมเนี่ยครับคุณเป็นเจ้าของร้านป่ะหรือไง
ใช่ใช่ครับพี่ไม่พอดีผมผมไลฟ์อยู่พี่
โอเค ไลฟ์ก็เรื่องไลฟ์เออผมจะมาซื้อรถกับไลฟ์มันต้องแยกกันเด็กเนาะผมมันจะมาซื้อรถคุณต้อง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 ดูแลลูกค้าทุกประเภทเนาะ
ขอโทษที ผมดูแลพี่ผมดูแล
โอเคผมแบบ
ได้ครับได้ครับคือเขาบอกว่ามึงจะไลฟ์อยู่ก็ไลฟ์แต่คุณจะดู
ยังไงตัวเดียวก็ซื้อรถได้คนมันรวยอะเนาะทำไงก็ได้เนาะพระรามเก้าเพื่อนยังไงก็ได้อยากจะถูกส้นตีนเจ้าของร้านน่ะคือที่เข้ามานี่ก็คือแบบอยากโดนตีนนะครับ
เออ พี่ผมไม่พี่ไม่เก่งอะไรพี่ขาดไม่เก่งอะไรพี่ขาดขนาดเนี้ย
ไม่ได้ขายครับเป็นโครงสร้างของผมครับซื้อมาแพงนะครับงงนะครับงงงงเด็กงงเด็กที่อะไรผมว่า กี่ล้านอ่ะปีอะไรพี่
เขาบอกว่ารถรถปีเดียวพี่วิ่งมาแค่สองพันโลพี่เกือบเกือบเอาเลยรถมือสอง
อันนี้ขับหน้าหรือขับหลัง
ขับสี่พี่
ขับสี่คนเลยครับ
ขับคนเดียวเนี่ยแหละพี่ขับสองมือเลยพี่
ไอพี่คันนี้ผมอยากดูคันนี้คันนี้แม่งโคตรสุดเลยอยากได้พี่ก็อยากได้
อันนี้ออส จี ที สาม อาร์ เอส ครับพี่คันนี้มันเป็นรถที่ limited มีแบบไม่กี่ร้อยคันในโลกมันเป็นรถที่ใช้ในสนามพี่ไม่ได้ขับเล่นเจโป้แจ้งจับเราไม่จำคืออะไรวะพี่นี่ผมกำลังไลฟ์อยู่แล้วคอมเมนต์มา
คุณเป็นใครครับผมมันคนรวยผมทำอะไรก็ได้ผมประกันตัวออกมาแล้วคุณผมจะทำอะไรก็ได้มันเรื่องของผม
แต่เอาตรงๆพี่พี่พี่ไม่ควรต้องตีเล่นๆหรือเปล่าครับพี่
ไม่ควรผมซื้อเดี๋ยวผมเอารถมาแลกกับรถคันนี้ผมขี่มาเมื่อกี้แล้วแล้วรอบหนึ่งผมอยากได้มากเลยรถคันนี้จะดาวเลย
คันนี้เลยนะ
ใช่คันนี้ผมขอดาว
คันนี้นะ
ใช่แต่ผมไม่รู้ซื้อสดเท่าไหร่ปีอะไรอ่ะผมไม่รู้เลยรถคันนี้ผมอยากจะซื้ออยากจะลองใจร้านคุณว่าคุณจะขายให้ผมไหมในสภาพผมอย่างนี้
พี่จะแก้ผ้าพี่จะใส่สูทพี่เป็นใครผมก็ขายหมดพี่แต่พี่ต้องพูดตรงๆกับผมก่อนว่าพี่ต้องไม่มาเล่นๆนะพี่
ผมไม่มาเล่นครับผมพี่จะย้ำผมเด็กเหมือนเหมือนผมไม่มีตังค์อ่ะพี่พี่ก็ดูเด็ก
พี่เก๋หรือเปล่าพี่
ไม่เก๋พี่ดูเดี๋ยวพี่ดูพี่ดูเดี๋ยว
พี่เก๋หรือเปล่า
ไม่หัวเราะนะเพื่อนๆไม่หัวเราะนะอันนี้จริงนะครับไม่หัวเราะนะครับของจริงนะครับอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
อย่า
กูช้อนหน้าแกงเจ้าของร้านเลยชิดแม่
ครับ
ขายกูเลย
ต่อ
เดี๋ยวคันนี้ต้องเป็นของกูเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูจะขี่ออกไปสภาพนี้ดูว่ามันจริงหรือเปล่าเพื่อนๆกูซื้อจริงกูไม่ได้พูดเล่นเพื่อนๆมันวันว่างๆของเราไงเนี่ยทอง
แบบ เมื่อกี้สถานที่มาขาย ก็เขาบอกว่าเขาซื้อ
มึงดูติดถนนเนี่ยแท็กซงแท็กซี่มองกูใหญ่เลยเนี่ยเห็นปะไงซื้อรถอ่ะตายว่างๆ
ผมถามไม่เชื่อหน่อย ผมว่าเขา
ตายแล้วจะไปไหนไอ้พวกกูมาซื้อจริงครับกูไม่ได้มาถ่ายรูปนะครับเย็ดเท่กูมีตังค์เดี๋ยวคุณมึงเห็นตังค์กูแล้วมึงจะตกใจ
เอางี้ คนนี้เนี่ย เฮ้ย
ซ้อมซ้อมยังครับตกตกใจเลยครับ กูจะเตะให้ชุดสีแตกเลยสปอยเลอร์จะจะหักเองหรือจะให้ตีนกูหักกับสปอยเลอร์ไอ้เพื่อน
ซื้อได้ไหนวะ
แน่ครับเดี๋ยวผมเอารถมาแลกเลยดีกว่ารถคุณนั่งกี่คน
ของคนพี่
รถผมก็นั่งสองคนเหมือนกันครับ
รุ่นไหนพี่สปอร์ต
เอาเดี๋ยวคุณก็ดูก็เหมือนกันคุณก็นั่งสองคนรถผมก็นั่งสองคน
อ่ะดูก่อนดูก่อนอันนี้ต้องบอกว่า
ที่จริงอ่ะผมดูในเน็ตมาแล้ว
คันนี้ ดูนี่ไปแล้ว
ใช่แต่ผมอยากผมผ่านมาผมเห็นสเปครุ่นนี้ผมก็เลยอ่ะเอาเลยนั่งสองคนเหมือนกันคุณจะให้ผมได้หรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณตัดสินใจนะครับแล้วแต่ทุกคนตัดสินใจนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ
อ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสตาร์ทให้พี่ดูก่อนนะดูมงดูไมค์ก่อนนะพี่เชิญเลยครับพี่
เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยมันเหมาะสำหรับผมว่ะรถคันนี้ผมว่านะ
พี่พี่พี่จะซื้อเป็นเงินสดหรือซื้อเป็นไฟแนนซ์
ก็คือผมอยากจะดาวอะครับเอารถมา
ได้กันเอา
เอารถมาถึงดาวมา
เอารถมา turn ได้ได้เดี๋ยวผมประมาณราคารถมือสองให้พี่
นี่อะไรอ่ะรถคือรถมันต้องเป็นของกูอ่ะเพื่อนๆเนาะคือกูต้องซื้อให้ได้กูบอกได้เลย
อ่าพี่พี่พี่เอารถรุ่นไหนมา turn น้องผมที่เอ็กรอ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 ซื้ออยู่เลยเนี่ยพอบอกเอ็กหน่อยพูดเลยนะเลยนะเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวจะเตะร่วงเลย
พี่พี่ใจเย็นใจเย็นพี่รถผมรถผมพี่
ไม่เดี๋ยวถ้ามันอย่างไรก็อย่าเป็นรถผมแล้วผมจะทำอะไรก็ได้ผมจะซื้อไปเผาผมจะซื้อไปลงนากันแล้วแต่ผม
พี่ซื้อรถไปลงนะ
ลงไปลงนาไปลงลงน้ำวันว่างๆของผมคือ
พี่ พี่โม้เปล่า
เอาเดี๋ยวคุณก็รู้ว่ามันเป็นยังไงคือคือรถที่ถ้าผมซื้อก็คือต้องเป็นของผมถูกไหมผมทำอะไรก็ได้
อ่า เผารถ
ได้มันเป็นเรื่องของผมไงผมตังผมอ่ะ
พี่รถเข้าไปจะเก็บเงินซื้อกันได้มัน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 ไม่ง่าย
ของก็ตังผมอ่ะ
อันนี้ขับไปนี่คือเปิดคือตากฝนก็
ก็ตากฝนก็เปียกแล้วน้ำมันเข้าไปก็ได้ขี่ลงไปในน้ำแล้วน้ำมาอยู่ในนี้ก็ได้
อย่างนี้เลย อืม
สรุปพี่พี่เอารถมา
คือคุณบอกสเปคเรียบร้อยเลยใช่ไหมรถคันนี้แบบยังไงใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรพี่คันนี้รถหมื่นกว่าโลตอนนี้ถ้าพี่เอาเนี้ย
อ่า
สี่จุดเก้าเก้าแล้วพี่ถ้าพี่จะจับไฟแนนซ์เนี่ยพี่เอาเงินดาวน์สักประมาณล้านหนึ่งอ่ะออกรถได้เลย
อ่า แต่ถ้าผมมีรถมา turn ให้คุณคุณก็ได้
ได้
สมกับราคารถ
ได้ผมผมว่ามีคนมาตีราคารถมือสอง
อ่า
ว่ามือสองเนี่ยตีหักงบแล้วเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้การันตีพี่รถสวยแล้วผม
ลงน้ำแล้วมันจะขึ้นยังไงวะ
พี่ไปลงน้ำ
ใช่ครับ
ก็ถึงขึ้นไปนั่งเนี่ยเขานั่งตรงนี้นะเออเวลาเขานั่งเขานั่งตรงนี้
ใช่เหรอ เอาแล้วคนขับคนขับตรงนั้นเหรอ
เออขับตรงนู้นเนี่ยเวลาเรานั่งนั่งนี้เวลาขับเวลาขับเวลาขับ
มากูบ่อยมากูบ่อยมากูบ่อย
ถ้าพี่ถ้าพี่ซื้ออ่ะผมพี่นั่งไหนก็ได้ขอพี่จ่ายเงินก่อน
ก็เดี๋ยวผมเอารถมา
Okay.
turn ไงถ้าคุณไม่โอเคก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส
รถอะไรพี่พี่รถมาเทิร์นเนี่ย
เดี๋ยวเอารถมา turn เดี๋ยว
อ่ะเอาเอามาเอามาเอามา
โอเค กูรถมา turn
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
เนี่ย turn เลยครับ
ไม่หนังตลกนะพี่เอาเอาโมโตโมไซค์อะไรเนี่ย
กล้าจริงหรือเปล่ารถคุณขับกี่คนรถผมขับกี่คนคุณขับสองคนผมก็ขับสองคน
อ่าคุณตรงพี่ผมตีราคาไม่ถูกเลยอ่ะ
turn ยังไงก็ต้อง turn ผมอยากจะ turn คันนี้ต้อง turn ให้ได้คันนี้เพราะกูจะเอาพอร์ช
ไม่ไหวปะวะ
ไม่ไหวไม่ไหวต้องเอาพอร์ชให้ได้เพื่อน
มีคนตีให้พี่อ่ะหมื่นแปด
ๆซื้อมาสี่หมื่นห้ามาตีหมื่นแปด
ผมผมผมให้พี่สองหมื่นเลยอ่ะ
รถคุณเท่าไหร่ผมก็ต้องตีเท่านี้
ลูกสี่ล้านเก้าพี่จะจองผมยังไงนี่ก่อนดีกว่า
รถผมมาสองล้านกว่าคันเนี้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ไปไกลแล้วไปไกลแล้วสองล้านกว่าเลยมาคุยพี่กว่า
สภาพอย่างนี้สองล้านกว่าไม่เชื่อกูนะครับเพื่อนๆเออเดี๋ยวก็รู้ไม่เชื่อสองล้านกว่าเนี่ยคุณก็เอาเด็กกูอยากจะได้เล่นทะเบียนก็เอาเด็กแค่เปิดมันก็มีเงินแล้วเนี่ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแหม
เฮ้ยพี่
เอ๊ะ
ใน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 
อันนี้ของผมอย่าอย่าอย่า
ไม่ไม่มีมีถุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตกลงใหม่เอาตกลงใหม่ดีกว่าคุยมาเลยเดี๋ยวทำสัญญาเลยอ่ะง่ายๆก่อนเลยมา
เอา
กูทำสัญญาไปเลยอันนี้อันนี้แล้ว
ขอขอดูชื่อพี่หน่อยขอดูชื่อพี่หน่อย ทีละวะ
ผมบอกได้เลยผมคนจริงอยู่แล้วคุณมาเล่นกับผมแล้ว
ไม่พี่ใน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 ถุงถุงที่มีมีเงิน
ใครบอกผม ไอ้คุณมาทำสัญญาก่อนทำสัญญาเสร็จปุ๊บเอารถคันนี้ไปเลยจบ
ไม่กี่บาทพี่มีเงินกี่บาท
ก่อนรถคุณเท่าไหร่อ่ะคุณดาวเท่าไหร่อ่ะคุณว่ามาดิ
ต่ำเราล้านหนึ่งแต่ล้านหนึ่งเฮ้ยพี่มีเงินจริงเปล่า
เย็ดเท่ กูแต่งตัวกางเกงในตัวเดียวเว้ยแต่กูมีตังค์เว้ยมึงว่ากูไม่เอาจริงเหรอเนี่ยมึงเห็นป่ะเนี่ยมึงเห็นเปล่ามึงเห็นเปล่าเอาแบบสรุปว่าเอาป่ะเนี่ยเอารถไปคันนึงเนี่ยแลกกันเนี่ยเอาไปลงนาเนี่ยเอาอย่าไปยกลงนาแล้วไปเผาเลยจบเผาต่อหน้าร้านเลยมาสัญญาเสร็จยังเฮ้ยแต่ร้านนี้แม่งไวว่ะเย็ดเท่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดาวจริงไม่ต้องดูไม่ต้องดูครับผมตรงนี้ของผมครับไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูครับคุณมันหมดคุณคุณมันหมดอนาคตนะครับ จบ
มีคนบอกระวังพ่อเลยเออ
ฟอกก็ฟอกดิครับรออะไรครับ
พี่น้องครับตอนนี้สามพันคนนะครับผมจ่อยครับผมผมจ่อยเลยครับ
ก็จ่อยเลยครับคุณเป็นอย่างนี้ครับคุณก็ตายผมแบบผมว่า
จ่อยเลยผมจ่อยเลยครับ
จ่อยเลยครับเจอเงินสองล้านจ่อยเลยครับคุณปอจ่อยเลยครับจ่อยเลยครับ
จ่อยเลยครับ
มีน้ำมันรอสันป่าวะเอาแม่งเลย มันเป็นของกูกูเตะได้เลยนี่หว่า
เออ ก็
เออเคยเก็บไปขี่ก่อน
ไม่สามารถเอารถคืนได้
เก็บไปขี่กัน
อืมเก็บไปขี่ลงนะ
แล้วนะครับเพราะว่า
ขี่ขี่นะเพื่อนๆวาจานี้ไม่สุภาพเลยก็ขอโทษเลยนะครับเดี๋ยวกูจะเอารถคันนี้นะไป
เอาเงินสด เออ
ลงนาเพราะกูดาวเรียบร้อยแล้วสองล้านวันว่างๆวันว่างเรานะ เนี่ยเมื่อกี้แบบไม่ไม่เอาไม่จะดาวกู
พี่ปอก็ดีว่ะเออกูไม่ต้องลองละแวะขายด้วยอ่ะโอเคพี่เบิร์ตขอบคุณนะครับพี่ที่แม่ของแท้ว่ะ
ก็เนี่ยจบแล้วเดี๋ยวผมต้องขี่ออกแล้วนะ
อันนี้คือเงินจองเฉยๆถ้าจะ test ได้อ่ะพี่สองล้านนี่ผมให้ให้พี่ขับเต็มที่เลย
อ่าผมก็ตามนั้นเอารถอีกคันนึงผมยกให้คุณไปเลย
Okay.
ให้ผม
ให้คุณไปเลยให้คุณไปขี่เล่นให้บอกให้ลูกน้องเปิดเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหกูถือเงินสองล้านยืนเงินอยู่หน้าเลยพวกเนี้ยประตูไม่ต้องขึ้นไงเสียเงินแล้วไงขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย สองล้านไงนะสองล้าน เนี่ยสองล้านอ่ะประตูไม่ต้องใช้ นี่ไม่ต้องใช้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ออกไปนะฝนตกขอให้มันเปียกมาเลยให้น้ำเข้าแล้วดูดิว่ารถมันคุณภาพจะดีขนาดไหนครับร้านนี้มีประกันอะไรปะเนี่ยครับ
มีพี่แมวชั้นหนึ่งมีอยู่พี่ตอนชั้นหนึ่ง
มีรับประกันไง ชั้นล่างไม่มีใช่มีแต่มือชั้นหนึ่งใช่ปะชั้นหนึ่ง
ไม่มีพี่มีชั้นบนพี่
เพื่อนๆแม่งสุดว่ะกูได้พอแล้วกูเสียเสียเงินสองล้านกับรถหนึ่งคันรถคันนี้ไม่เอาละเดี๋ยวกูเอาคันนี้ไปลงนานแทนมึงดูไมค์ก่อนเย็ดเข้ไมค์ยังวิ่งยังหมื่นสี่เอง โอ้โหเหี้ยแม่งเหมาะสำหรับกูเพื่อน
ยังไงก็ขอบคุณพี่มากครับพี่
ประตูไม่ต้องไม่ต้องใช้ครับเอาซื้อแล้วอะทำอะไรก็ได้อะใช่ป่ะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะร้านนี้นะผมบอกได้เลยนะคือคุณจะแต่งตัวส้นตีนอะไรมาก็ได้นะครับร้านนี้นะเพื่อนๆเขาต้อนรับหมดเขาขายหมดเขาไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับก็ขอบคุณนะร้านนี้นะครับให้ผมมาถ่ายแล้วก็ผมมาซื้อจริงนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปลงนาเอากล้องไหนวะเนี่ยเดี๋ยวให้ผมเอาไปลงนานะครับก็ขอบคุณนะร้านนี้แม่งโคตรสุดเลยผมบอกได้เลย
ผมงงนะพี่เขาต้องบอกว่าก็ขอบคุณแล้วกันพี่ที่ที่มามาดูรถแล้วก็มาทำสัญญาจอง
เดี๋ยวผมลองได้เลยป่ะครับ
ลองเลยพี่ลองเลยครับ
ลองแล้วก็แบบบวกกับเสาไฟฟ้าได้เลยป่ะครับอ๋อเหรอ
ไม่เลยพี่ถ้าพี่จ่ายเงินครบกว่าที่เหลือก็บวกพี่ก็บวกไปพี่ก็บวก
ได้นะได้นะครับได้นะครับ เกียร์มันชาร์จอยู่ตรงไหนวะ
ค่อยๆนะพี่ค่อยๆนะพี่
วันโอเคเพื่อนๆเราได้รถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขี่ไปลงนาเลยจัดไปเต็มระบบนะครับผมว่างๆดูว่างๆ ไปเลยถนนใหญ่เลยเพื่อนๆ Let's go เจอกันแค่นี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับปิดกล้อง Let's go เพียงเท่านี้ โอเคเพื่อนๆนะกูร้อนว่ะกูอยากเล่นน้ำแบบวันว่างๆคือว่างๆนะกูเห็นสระว่ายน้ำแล้วอยากเล่นน้ำ
กันเชียงกันเชียงกันเชียง เฮ้ยเฮ้ยมีคนเรียกเฮ้ยเฮ้ย
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง
เฮ้ยมาแล้วไป